ลองโยกดูก่อนมันถูกไหมอ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นข้างหลังเป็นต้นไม้ถ้าเราปล่อยถ้าเราเข้าเกียร์ผิดมันจะอันตรายมาก เดี๋ยวไอสิ่งที่สอนไปนะครับตอนนี้มั่นใจไหมว่ารถจอดอยู่ในช่อง แต่เรื่องของการเคยสอนว่าซ้ายขวาต้อง ให้มันพอดีกันอย่าให้มันเบียดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะเวลาเราจอดจริงมันจะเบียดกันเองอ่ะเปิดประตูไม่ได้บ้างอะไรบ้างมันก็มาจากพื้นฐานการกะเดี๋ยวเราจะให้เดินหน้าตรงเฉยๆไม่เล่นพวงมาลัยเราจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่แบบไหนนะครับตอนนี้มันเข้ามาสุดแบบนี้แล้วนี่ดูยาก อ่าดูไม่ออกว่ามันอยู่ยังไงอ่าให้เดินหน้าขึ้นไปเพื่อเป็นการปรับตัวนะครับว่าเราอยู่แบบไหน เดินตรงโดยที่ไม่เล่นเล่นพวงมาลัยนะครับ ขยับไปสักพักให้เราเห็นว่าข้างหลังเป็นยังไงแล้วเราค่อยหยุด พอหยุดแล้วตอนถอยหลังต้องปรับนะทีเนี้ย นี่นะครับก็เห็นอยู่ว่าฝั่งนี้มันจะเบียดนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะกว้าง เนี่ยดูครับช่องไฟจะกว้างกว่ากันนิดนึงแต่ครับผมก็จะเน้น เน้นแบบว่าให้มันดีไปเลยนะครับจะไม่แค่ว่าเอาทำได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้พวงมาลัยนี่ใช้เองได้หมดเลยนะครับจะไม่บอกมาแล้วเพราะว่ามาถึงขั้นนี้ก็คือขั้นพรุ่งนี้เตรียมสอบนะครับในสนามจริงแล้วนะครับ ดูว่าการใช้การคืนพวงมาลัยทำทำได้หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับถ้าสนใจจะเรียนก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับ เดินหน้าไปจอดตรงจุดเดิม แล้วก็มาเริ่มต้นจุดนี้ใหม่ ทำบ่อยๆนะครับให้มันชินแล้วมันก็จะ ทำได้นะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับการอัพคลิปนี้นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการถ่ายทำและอัพกันต่อๆไปนะครับ ที่ผมหายไปตั้งนานนี่เพราะว่าไม่ถ่ายนะครับก็มีมาเรียนเรื่อยๆแต่ว่าผมไม่ถ่ายนะครับก็เลย อาจจะไม่ได้ดูกันเห็นแต่คนเอ๊ะเหมือนว่าหายไปไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ยังสอนเหมือนเดิมนะครับสอนถ้าอยู่จังหวัดมหาสารคามนัดได้เลยนะครับสอนทุกพื้นที่มอใหม่มอเก่าราชภัฏในเมืองนะครับอำเภอต่างอำเภอหรือที่ไหนได้หมดนะครับ ถ้าสดชื่นอยากจะเรียนนะครับ